วันนี้มองที่หน้าของคุณแม่เราสิ มองเข้าไปในตาของท่านสิลูก อันนี้คุณแม่สวยไหมครับ ดูหน้าของท่านสิวันนี้รู้สึกว่าท่านเหนื่อยบ้างไหม ท่านทุ่มเทจัดงานให้เราขนาดนี้ พอรู้ว่าเราจะบวชนี่เตรียมงานเป็นเดือนเลยนะ ไปซื้อของอะไรเตรียมมาเราก็ลุ้นมาตลอด ว่าเราจะทำให้ท่านได้หรือเปล่า ในที่สุดวันนี้เราก็ทำให้คุณแม่ของเราสมหวังเนาะ จากใจของเราเลยลูก ตั้งแต่เล็กจำความได้จนมาถึงทุกวันนี้ เราเคยทำให้คุณแม่คนนี้เสียใจบ้างไหม
เคยครับ
เคยเนาะ เวลาที่เราไม่พอใจ เคยพลั้งเผลอทำประชดประชัน ทำเสียงดังใส่ไม่พูดไม่คุยเคยบ้างไหมลูก
เคยครับ
เคยเนาะ คิดว่าท่านจะเสียใจไหมที่เราทำไปอะ
เสียใจ
เคยเห็นแม่ทำงานไหมลูก
เคยครับ
คิดว่าท่านเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
จากใจเลยสงสารคุณแม่คนนี้บ้างไหมลูก
สงสารครับ
สงสารเนาะ แม่อาจจะไม่สมบูรณ์แบบมากพอ อาจจะให้อะไรลูกมากไม่ได้ โกรธแม่ไหมเคยโกรธบ้างไหม
ไม่เคย
อายไหมเกิดเป็นลูกของแม่เกดคนนี้
ไม่อายครับ
ภูมิใจมากที่สุดเลยเนาะ หนูเองอาจจะมีเพื่อนเยอะแยะมากมายที่ทำให้หนูมีความสุข อยู่ได้เนาะ แต่สำหรับแม่คนนี้ อาจจะมีแค่เรานะ ที่ทำให้ท่านมีความสุขอยู่ได้ พรุ่งนี้จะบวชแล้ว อะไรที่อยู่ในใจของเราที่เรา ไม่เคยพูด อยากบอกอะไรท่าน รู้สึกอย่างไรอยากขอบคุณหรืออยากขอโทษ อยากให้ใช้โอกาสนี้บอกได้เลยครับ
รักแม่มากครับ อยากอยู่กับแม่ไปนานๆ
ขอโทษได้ไหมที่ผ่านมา
ขอโทษที่ผ่านมาที่ทำตัวไม่ดี
มีอะไรจะสัญญากับแม่คนนี้ไหมครับ
ไม่มีครับแต่ว่าจะทำให้ดีที่สุด
ขอบคุณมากครับ วันนี้อยากให้ลูกเอาส่วนที่สูงที่สุดของลูกประนมมือแล้วบรรจงกราบลงไปที่ตักของท่านเลยครับ กราบเลยนั่นแหละครับ กอดหน่อยครับกอดหน่อย กอดหน่อยครับกอดคุณยายด้วยขอบคุณมากครับ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ23โตแล้วเนาะ ถามแม่สิโตแล้วแม่เป็นห่วงไหมแม่ยังเป็นห่วงไหม คิดว่าแม่ยังเป็นห่วงไหมครับ ไม่ว่าลูกจะโตไปสักแค่ไหนอะในสายตาของแม่คนนี้ เขาไม่เคยมองว่าเราโตเลยนะ เราคือเด็กน้อยที่น่ารัก เด็กน้อยที่เคยซุกซนเคยกอดเคยอ้อน วันนี้อยากให้ลูกเป็นเด็กน้อยที่น่ารักของแม่อีกวันได้ไหม ได้งั้นนอนหนุนตักของคุณแม่เลย ก่อนที่เราจะไปหนุนตักใหม่ ตักที่เราเคยขี้รถเคยเยี่ยวรถใส่ เป็นยังไงบ้างลองดูสิลูก ว่าตักใบนี้นานแค่ไหน ที่เราไม่ได้หนุนตักใบนี้นะ
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่ เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลยนอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมกัน ฟังกล่อมฟังเธอจอมขวัญ ฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า
เทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้า ดู เอ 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 หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่ อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดลูกนอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพรบุญครั้งก่อนแม่ เคยทำมา ขอให้บุญช่วยรักษา วอนไหวบูชาให้ฝากฟ้า มา ปกป้องคุ้มเพศภัยเพศทั้งพ้องเทพเจ้าครองปกป้องดวงใจ
ดวงใจของแม่ หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแลขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ยแม่ชลายคำพรบุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไว้บูชาให้ฝากฟ้า มาปกป้อง คุ้มเหตุภัยเพศทั้งพ้องเทพพระเจ้าครอง ปกป้องดวงใจ
ลุกขึ้นกอดคุณแม่อีกสักครั้ง